นะครับ เราพูดถึงเรื่องทฤษฎีเกมเนาะ เริ่มต้นเราก็จะพูดถึงเรื่อง intro นะครับ อะไรคือเกมในความหมาย ตัวนี้คืออะไร อ่ะ ผมว่าแปลนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ เขาบอกว่าทฤษฎีเกมเป็นอันที่ วิชาเนาะเขาพูดเองนะครับว่าเป็นดูวิชาที่ดูน่าสนใจ fascinating คุณเคยเห็นเกมมาแล้วหลากหลายอย่าง เช่นพวก chess ก็คืออะไรหมากรุกโป๊กเกอร์ tic-tac-toe ก็คล้ายๆ เอ็กซ์ โอ อะ อะไรแบบนั้น bridge ใครเล่นเป็นปะบางที่เขามีสมาเขาเรียกสมาคมชมรม bridge bridge ไพ่อะเกมไพ่อะไรสักอย่างหนึ่ง ประมาณนี้มีเกมหลากหลายอย่าง โอเค เกมสามารถตัดสินยังไงได้บ้าง เช่น เริ่มแรก คือเราแบ่งตามจำนวนผู้เล่น โอเคไหมครับจำนวนผู้เล่น เราให้เป็น n ตัวนี้ โอเค เกมที่เรามักจะดูตอนนี้นะครับ เราก็จะดูประมาณว่าสองคน ปกติที่เราดูนะ mostly ปกตินี้ที่เราจะเจอในวิชานี้ส่วนใหญ่จะเป็นสองนะครับ คือผลัดกันเล่นประมาณนั้น โอเค เกมก็จะมีอยู่ในหลายรูปแบบตัวหลักๆนะครับ เกมในรูปแบบขยาย เกมในรูปแบบกลยุทธ์ แล้วก็เกมในรูปแบบความร่วมมือประมาณนี้ เออคือให้เรารู้ไว้เนาะแต่ของพวกนี้ผมไม่มานั่งถามเนาะมีกี่ประเภทอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ เราจะไปคำนวณคณิตศาสตร์ซะมากกว่าโอเคไหมครับ เกม เวลาเราพูดถึงเกมเราจะพูดถึงตำแหน่งในเกม เข้าใจใช่ปะณจุดนี้เราเหลือกี่ใบอะไรยังไงเราอยู่ตรงไหน เราเป็นคนเล่นเหลือเหรียญกี่เหรียญกำลังจะหยิบเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ เราจะพูดถึงตำแหน่ง แล้วก็ move เข้าใจไหมหมายถึงว่าเราจะเดินทางจากจุดนี้ของเกมไปยังจุดถัดไปได้ยังไง ประมาณนี้แหละ เกมบางครั้งไปโดนกับพวกอะไรครับ random สุ่ม สุ่มไปสุ่มมาเนาะก็เป็นได้เช่นเกมพวกจั่วไพ่ทอยลูกเต๋าโอเค หรือ บางทีเราจะพูดถึงเรื่อง information ข้อมูล เข้าใจใช่ปะเช่นเกม สมมติถ้าคุณเล่นเกมไพ่คุณไม่มีข้อมูลของใครครับ ไม่มีข้อมูลของคู่ต่อสู้ ว่าเขาถือไพ่อะไรอยู่ แต่ถ้าเกมหยิบเหรียญง่าย ๆ คุณรู้ว่าเขามี เราเล่นตรงเนี้ย จะไปหยุดที่ไหน เขาจะเหลืออะไรให้เล่น ถ้าเกมที่แบบผลัดกันหยิบอะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เขาบอกว่าถ้าเกมที่ทุกอย่างรู้หมดตั้งแต่เริ่มจนจบทุกคนรู้ด้วยนะครับ พวกนี้เรียก perfect information เกมหยิบเหรียญอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างของ perfect เพราะอะไรครับ สมมติเริ่มต้นยี่สิบเอ็ดเหรียญ คุณหยิบหนึ่งเหลือยี่สิบเพื่อนก็รู้ พอคุณจะหยิบสองให้เหลือสิบแปดเราและเพื่อนทุกคนรู้หมดว่าตอนนี้เกมอยู่ตรงไหนเข้าใจใช่ปะไม่มีอะไรที่ซ่อนอยู่แบบนี้ครับ ถ้าเป็นเกมสองคนนี่เนาะตัวเน้นๆที่เราจะพูดถึงอันแรกสุดนะครับ เกมสองคน โอเค ข้อมูลสมบูรณ์หมดเลยนะครับ ทุกคนรู้หมด และออกต้องแพ้หรือชนะห้ามเสมอ โอเค แล้วก็ไม่มี chance move ใครมาเผื่อใครเล่นพวกเกมเศรษฐี คุณไปตกช่องนั้นก็คือ chance เป็นโอกาสนะครับ อันนี้ไม่มี เราจะเรียกตัวนี้ว่า combinatorial game combinatorics อะแปลว่าอะไร การนับใช่ป่ะ เกมการนับ เกมเชิงการจัด บางคนว่าอย่างนั้น โอเค และตัวนี้เนื่องจากจริงๆ combi อะไรพวกนี้มันง่าย เพราะว่ามันจำกัด มันนับได้ ผลลัพธ์ที่เกิดเป็นไงครับ ทฤษฎี สวยเลย รู้เลยครับว่าเล่นยังไงชนะ เล่นยังไงจะให้เขาแพ้ แล้วก็มีทฤษฎีลึกไปเลยครับ มีคนพิสูจน์ มีคนตั้ง เดี๋ยวเราจะเห็น เกมนิมก็ใช่ ไปลองเล่นกับคอมเล่นอะไรดู โอเคไหมครับ ได้เลย โอเค impartial อันนี้เป็นเรื่องการเล่นแล้วว่าเล่นยังไงครับ same set of legal move เช่นเกมหยิบเหรียญ แต่ละคนหยิบได้ไม่หนึ่งก็สอง ทุกคนใช้เกณฑ์เดียวกัน อย่างนี้เรียก impartial โอเคปะอืม ถ้า partisan แปลว่าไม่เหมือนกัน บางเกมอาจจะคุณมีกฎกฎหนึ่ง ของเราเป็นกฎกฎหนึ่ง สองคนคนละกฎกัน ก็เป็นไม่ได้ ขึ้นกับตำแหน่งเล่นหรือว่าอันที่คุณถืออะไรอย่างนั้นนะครับ โอเค อ่ะ เพราะนั้นอันแรกสุด บทแรก part แรกนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเห็นทั้งความสวยความลึกของคณิตศาสตร์ได้แค่ไหนสำหรับเกมชนิดที่หนึ่ง คือมันมีอ่ะ แต่เราเข้าใจไปได้ เดินไปได้แค่ไหนประมาณนี้ โอเคไหม นั่นคือจบอันแรก ตัวอย่างของมันก็คือที่บอกเกมนิม เกมหยิบเหรียญ คุณจะรู้ทันทีว่าถ้าเขากองไว้คุณ คุณควรเริ่มก่อนหรือเริ่มหลัง โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูเลยก็ได้ครับ อันที่สองบทต่อๆไปจะพูดถึงเกมในรูปเชิงกลยุทธ์ คุณจะเล่นแบบไหน เกมตัวอย่างเช่นอ่า Battleship ไม่รู้รู้ป่ะเหมือนคุณสุ่มไปยิงเป้าเรือดำน้ำจอดอยู่อะไรเงี้ยครับ คุณจะลงตรงไหนดีอะไรยังไง มันก็จะมีกลยุทธ์ว่าคุณจะยิงบนยิงล่างเลือกซ้ายเลือกขวาอะไรเงี้ยครับ เพื่อกำจัดอะไรบางอย่าง แล้วพอพวกนี้คุณก็จะเจอพวกกลยุทธ์เด่น เล่นอันนี้ดีมีโอกาสสูง เล่นอันนี้โอกาสด้อยกว่า ก็จะมีกลยุทธ์ของมัน เดี๋ยวเราค่อยเห็นต่อไปเนาะประมาณนั้นนะครับ เกมในรูปแบบกลยุทธ์ เช่นจะเลือกกลาง เลือกซ้ายหรือเลือกขวาเลือกอะไรแบบนั้น โอเค ก็จบแล้ว ที่เหลือก็ช่างมันครับ ไม่ต้องเข้าใจอะไรเยอะ Zero sum ตัวนี้คำนี้น่าสนใจคือผลรวมศูนย์ในความหมายก็คือ อย่างที่บอกครับ ตัว payoff หรือว่าผลลัพธ์ที่ได้ของแต่ละคนรวมกันเป็นศูนย์เข้าใจไหม payoff ในที่นี้ก็คือเช่น ผลลัพธ์ที่ได้จากเกมจบ โอเค อาจจะเป็นตัวเงิน อาจจะไม่ใช่ตัวเงิน แล้วแต่เราก็เอาเป็นตัวเลขอะคำนวณมาแล้วศูนย์เช่น บวกห้ากับลบห้าหมายความถ้าจบเกมคุณต้องจ่ายห้าให้คนชนะ อย่างเงี้ยคือตัวเลข zero sum ผลรวมศูนย์โอเค ถ้าเป็นพวก zero sum แบบนี้คุณก็จะเห็นว่าเกมจะมีค่า แล้วก็จะมีทฤษฎีตัวดำๆเนาะ minimax theorem ค่ามากสุด ที่เล็กที่สุดที่เป็นไปได้ mini ของ max อะอะไรวะ งงไหม mini max คุณมีหลาย ๆ max max ไหนที่ต่ำสุด นั่นแหละ คือเป็นเหมือนขอบเขตหรือเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดอะไรอย่างนี้ว่าไปนึกภาพออกไหม อันนี้คือ max หนึ่ง max สอง max สาม max สี่เอาในบรรดา max ทั้งหลายมาเทียบกัน max ที่ต่ำที่สุด ตัวเนี้ยก็จะมีเป็นทฤษฎีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ของมัน minimax โอเค เกมแต่ละก็จะมีค่าของเกมด้วย ค่าของเกม ค่าของเกมก็คือเช่น อาจจะความหมายว่าโดยเฉลี่ยคุณเล่นงี้ไปเรื่อยๆอ่ะ จะชนะปะหรือแพ้หรือเสียเงิน เช่นลอตเตอรี่อย่างงี้ปะใช่ไหมถ้าถูกก็รวยเลยเนาะถ้าไม่ถูกเล่นไปเรื่อยๆ คณิตศาสตร์เราชอบดูเลยครับ โดยเฉลี่ย เพราะฉะนั้นคุณนึกถึงอะไรขึ้นมา ค่าคาดหวังปะ expectation ถูกปะเพราะนั้นสถิติความน่าเป็นก็มีเข้ามาจับด้วยนะครับ ว่าในเกมเกมนี้ถ้าคุณต้องเล่นโดยเฉลี่ย คุณจะ วินนะเปล่าหรือคุ้มไหมเข้าใจไหมเช่นลอตเตอรี่เนาะโดยเฉลี่ยมันขาดทุนที่แปดสิบบาทเนาะที่ร้อยบาทยิ่งไม่ต้องคุยเลยครับก็จะขาดทุนหนักกว่าเดิมอีกประมาณนี้ครับคณิตศาสตร์เราก็จะคุยเรื่องพวกนั้นแต่ถ้าคุณได้รางวัลที่หนึ่งนั้นคุณก็กำไรเลยเนาะเข้าใจใช่ไหมเพราะผมว่าบอกว่าคุณอย่าเล่นเนาะเราแค่บอกข้อมูลว่าโดยเฉลี่ยเราจะเสียแต่ถ้าคุณฝันเมื่อคืนเห็นเลขลอยมาแล้วอือหือออกแน่เชิญครับได้เลยได้ลุ้นได้ลุ้นโอเคไหมประมาณนี้คุณก็มีเรื่องอะไรครับ optimal strategy กลยุทธ์ที่ดีที่สุดที่จะมั่นใจได้ว่าได้ค่านั้นแน่ๆโอเคถ้าคุณเล่นไม่เป็นเลยคุณก็อาจจะโดนเขากินได้ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เล่นเป็นเอาไว้อย่างน้อยที่สุดเพื่ออะไรครับปกป้องตัวเองเข้าใจปะเออไอเดียคืออย่างนั้นนะครับการที่เรารู้แล้วบอกแล้วเราจะเหลี่ยมไหมไม่เชิงนะครับเข้าใจใช่ปะเราเรียนเรื่องพวกนี้ไปไม่ใช่ทำให้เราเหลี่ยมขึ้นเราก็จะได้รับมือกับคนเหลี่ยมได้ประมาณนี้นะครับบทที่สาม part สามน่าจะไปหลัง midterm ประมาณนี้ non zero sum ผลรวมเริ่มไม่ศูนย์แล้วชีวิตก็จะเริ่มยากขึ้นอีกหน่อยเราจะไปจากของง่ายครับไปเรื่อยๆและเกมที่ง่ายสุดก็คือไม่ร่วมมือฉันก็เอาของฉันดีเธอก็เอาแต่ของเธอดีและเมื่อทุกคนอยากได้ของดีของตัวเองเป็นไงครับจุดนั้นอยู่ตรงไหนถ้าคุณได้เคยดูหนังไม่รู้หรือเผื่อไปดูเนาะไอ้ Beautiful Mind ตัวนี้ครับ Nash มาแล้วนี่ Nash Equilibrium จุดดุลยภาพของ Nash คือตรงไหนจุดสมดุลเชิงกลยุทธ์เกมไม่ร่วมมือนี่ก็ทางหนึ่งคือดูง่ายสุดแล้วอะไรปะฉันก็เอาของฉันให้มากสุดเธอก็ของเธอให้มากสุดทุกคนมองเห็นภาพของแต่ละฝ่ายเขาก็เลยรู้ว่ามันจะสมดุลที่ไหนโอเคแต่อีกเกมหนึ่งก็จะพอร่วมมือก็ต้องมีคำถามเรื่องอย่างล่าๆที่เราเกิดเรื่องพวกนี้นะครับเกมความร่วมมือถูกปะเฮ้ยถ้าเธอจับมือกับฉันอยู่ต่อไปเออฉันจะได้เป็นรัฐบาลนู่นนี่อะไรพวกเนี้ยคือมันก็ต้องมีกลยุทธ์ต้องลึกซึ้งอะครับว่าเป็นอย่างนั้นได้ไหมหรือยังไงว่าไปประมาณนี้นะครับก็จะมีเรื่องพวกนี้มาต่อ Side Payment Transferable Utility ถ้าคุณพูดถึงของบางอย่างที่มัน transfer ไม่ได้เช่นอะไรครับประธานสภาใช่ปะเฮ้ยให้ฉันเป็นก่อนนะเดี๋ยวเธอเอานั้นเข้าใจไหมกลายว่าตกลงกันแต่สุดท้ายคุณโดนเหลี่ยมกันก็ยากครับเกิดเรื่องขึ้นเป็นแบบนี้โอเคเนาะอ่ะนี่คือคุณจะเห็นอะไรบ้างถ้าคุณไปได้ถึงขนาดนั้นเธอคุณจะเห็นมีความเข้าใจมีคณิตศาสตร์บนนั้นจะมีเรื่องการขู่เข้าใจปะขู่ถ้าเธอไม่ทำนะฉันจะเล่นอีกแผนหนึ่งและอีกแผนหนึ่งนะมันจะทำให้เธอได้น้อยลงเธอจะบาดเจ็บเข้าใจปะเธอแทนที่เคยจะได้ร้อยหนึ่งเหลือห้าสิบนะคุณก็ต้องตีความด้วยว่าคำขู่เขาอะ เชื่อถือได้เปล่า หรือดูแล้วไพ่ในมือเขาทางเลือกเขาทำยังไงก็ไม่ทำให้เราเจ็บได้อย่างเงี้ย เราก็รู้ว่าเฮ้ยมันขู่ไม่สำเร็จ ก็จะมีเรื่องพวกนี้ได้โอเคเนาะประมาณนี้เราไม่ได้ไปถึงประมาณนี้ครับเรื่องเรื่องหนึ่งผมก็จะกระโดดไปทำเรื่องนี้เลย ง่ายง่าย Shapley value ง่ายอยู่คำนวณง่าย ก็คือเกมความร่วมมือตัวอย่างเช่น อันนี้ intro อย่างเดียวเนาะรถแท็กซี่ มีบ้านสองคนก็ได้ เราจะเรียกรถแท็กซี่ กลับบ้านเนาะเพื่อนกันจาก A จากจุดนี้สนามบินก็ได้ จะไปบ้านใน B แต่ผ่านบ้าน A ก่อน โอเคปะคำถามคุณจะแบ่งจ่ายแท็กซี่ยังไง B เหมาหมดแล้วกัน เพราะ B มันไกลเนาะ A มันเป็นแค่ทางผ่าน งั้นให้ A นั่งฟรี B ยอมไหมไม่เอาทำไมฉันต้องนั่งเบียดกับแกกระเป๋าก็เยอะถูกไหมแล้วเธอจะนั่งฟรี โอเค A ก็เลย B ก็เลยนำเสนอว่าอะไร A ก็จ่ายเท่าระยะที่ A ต้องเคยจ่าย แล้ว B จ่ายเพิ่มอีกนิดหน่อย A ยอมไหม A ก็ไม่เอาอีก เฮ้ยทำไมอ่ะเธอ เอาถูกไหมถ้าอย่างนี้มันดูว่า B ได้เปรียบ ใช่ป่ะ B จ่ายแค่ส่วนต่างเล็กๆ เช่นสมมติมาถึงตรงนี้จ่ายร้อยบาทเข้าใจไหมแท็กซี่แรกๆจะแพงตรงนี้จ่ายเหลืออีกสามสิบถ้า B นั่งคนเดียว B จ่ายร้อยสามสิบโอเค A นั่งคนเดียว A จ่ายร้อยแต่เป็นแค่ทางผ่าน B บอกงั้น A เองจ่ายไปร้อยหนึ่งฉันจะจ่ายที่เหลือเข้าใจปะ A ก็บอกเฮ้ยไม่แฟร์ดิงั้นแกร่วมรถกับฉันแล้วฉันก็จ่ายเต็มเหมือนเดิมฉันทำการกุศลอยู่หรือเปล่าถูกไหม B จะจ่ายร้อยสามสิบเลยให้ A นั่งฟรีไหมก็ไม่เอาแล้วคุณคิดว่าทำไงถึงจะแฟร์ที่สุดท้ายคาบไม่ท้ายคาบท้ายวิชาเดี๋ยวผมจะบอกโอเคว่าเราจะทำยังไงเอาไว้กันคนเหลี่ยมเนาะเข้าใจใช่ป่ะไม่ให้คุณเหลี่ยมเหลี่ยมงั้นคุณก็นำเสนอถ้าผมเป็น B งั้นเดี๋ยวได้ไหมเธอก็จ่ายร้อยแล้วเราก็เก็บอีกสามสิบที่เหลือแค่นี้ไม่พอนะรวมถึงอะไรด้วยดาราไหมเอาตัวอย่างดารานะของปัญหานี้ได้สมมติว่าใครดีลิซ่าออกงานเดี่ยวได้เงินเอาเท่าไหร่ดีร้อยล้านถูกไหมมีเกิร์ลกรุ๊ปในนั้นมีใครจีซูมาครบทีมเลยเงินรวมทั้งหมดถ้าสามคนออกงานพร้อมกันเลยสี่คนเอาสักสามคนแล้วกันออกงานได้สองร้อยล้านเข้าใจปะเอออะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดคนนี้ไปออกงานเดี๋ยวอาจจะได้เจ็ดสิบ คนนี้เอาสมมติไม่ดังเท่าลิซ่าเนาะ เอาสักแปดสิบ แต่ถ้ามาจอยกันอ่ะเอาแพงหน่อยก็ได้ พวกนี้มันบวกกันได้สองร้อยอ่ะได้แค่สองร้อยพอเขาไม่จ้างไม่ไหวใช่ปะคำถาม คุณจะเคลมเงินนี้ยังไงนึกภาพออกไหมลิซ่ามาคนเดียวได้ร้อยหนึ่งเนาะ คนนี้มาคนเดียวได้เจ็ดสิบ คนนี้มาคนเดียวได้แปดสิบ สามคนไปออกงานพร้อมกันผู้จัดให้เลยสองร้อยล้านอะไรเงี้ย คนนี้จะเคลมไหมเฮ้ยฉันเอาร้อยหนึ่งเองที่เหลือร้อยเธอไปแบ่งกันเอง คล้ายๆเรื่องแท็กซี่อีกแล้วใช่ปะหรือว่าคนนี้บอกงั้นฉันเอาแปดสิบ เธอที่เหลือก็ไปแบ่งที่เหลือดูแฟร์ไหม หรือคุณจะบวกการถ่วงน้ำหนัก หรือคุณจะมีวิธีคิดยังไงไหม เรื่องพวกนี้อยู่ใน Shapley Value ครับโอเคปะเดี๋ยวท้ายๆเราจะพูดถึง ก็นำเสนอวิธีที่เขาเรียกว่า fair division แบ่งยังไงให้มันดูยุติธรรม โอเค เผื่อคนได้เอาไปปรับใช้อย่างอื่นนะครับ fair division จะแบ่งยังไงให้มันดูแฟร์คุณอย่างเงี้ยร้อยเฉยๆบวกสามสิบเฮ้ยไม่แฟร์ฉันออกร้อยสามสิบนั่งฟรีเอการกุศลก็ไม่ดีเนาะยังไงถึงจะเรียกว่าแฟร์ก็จะไปอยู่ในโซนท้ายๆ โอเคป่ะครับ ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้ที่เหลือก็ว่าไปจบแล้วล่ะอ่ะเริ่มยกตัวอย่าง ใครจะมาลองแข่งกันไหม เกมยี่สิบเอ็ดเคยเล่นไหมมีเหรียญยี่สิบเอ็ดเหรียญโอเค นับใครได้เหรียญสุดท้ายชนะ โอเคปะให้หยิบได้ทีละหนึ่งหรือสองหรือสามเกมได้จบเร็วเนาะผมไม่อยากนาน โอเคไหมครับ เข้าใจกติกาไหมนะถ้าเป็นตาคุณคุณจะหยิบได้หนึ่งหรือสองหรือสามโอเค ต้องหยิบไม่หยิบไม่ได้ไม่งั้นเกมมัน stuck อะเข้าใจว่ามันไม่เดินอะต้องลดไปเรื่อยๆอ่ะใครจะลองแข่งกับผมป่ะมียี่สิบเอ็ดเหรียญใครหยิบเหรียญสุดท้ายชนะเออมีกลยุทธ์ไหมมีวิธีไหมเออเชิญเชิญลองป่ะครับอ่ะคำถามแรก จะเล่นก่อนหรือเล่นหลัง คุณอยากเล่นก่อนหรือให้ผมเล่นก่อนอ่ะเร็วตัวแทนคนหนึ่งคนนี้ก็ได้นี่อ่ะใครครับเอาเชิญเล่นก่อนเนาะอ่ะเชิญครับหยิบกี่เหรียญดีหยิบสองคุณเหลือสิบเก้าถูกปะลดไปสองเหลือสิบเก้าผมหยิบเท่าไหร่ดีเดี๋ยวคิดก่อนสามเหลือสิบหกอ่ะตาคุณต่อสองเหรียญคุณหยิบเหลือสิบสี่ผมหยิบอีกสองเหรียญเหลือสิบสองคุณหยิบหนึ่งเหรียญเนาะเหลือสิบเอ็ดผมหยิบสามเหรียญเหลือแปด คุณหยิบสามเหลือห้าใช่ป่ะ ผมหยิบหนึ่งเหรียญเหลือสี่ หยิบสามเหรียญคุณเหลือหนึ่งผมเหมาเหรียญสุดท้ายตุ้ม คุณแพ้ เอาถูกไหมคนหยิบเหรียญสุดท้ายชนะไง ไม่ไม่นี่เกมเล่นหยิบเหรียญสุดท้ายชนะนะ โอเคปะ เอาใหม่ก็ได้ อ่าอ่า ใครรู้ยังจะเล่นยังไงยี่สิบเอ็ด คุณจะเล่นก่อนหรือเล่นหลัง เอาไงเอาไง ลองไหมใครอยากลองครับเชิญเชิญ นี่แหละ มีทฤษฎีเลย รู้เลย นี่คือตัวอย่างของเกม combinatorial game เกมที่มีทฤษฎี beautiful และ deep เลย รู้เลยว่าต้องหยิบเท่าไหร่ ชนะแน่นอน โอเคไหมครับ อ่ะใครลองอีกสักอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพรุ่งนี้ อ่ะลองเล่นอีกไหมใครคิดว่าจะลองดูลองดูครับ เก็บเท่าไหร่ก็ได้ เอาเท่าไหร่ ลองดูเลยครับ ถ้าคุณเล่นจับหลักดีๆ ก็ชนะแล้ว ถ้าคุณสังเกตอันนั้นเห็น เนาะแล้วเดี๋ยวให้กลับไปคิดถ้าคุณตอบได้ก็ดีครับ อ่ะใครจะลองหยิบเลยหยิบ ไหมยังไงครับ ไม่เอากลัวแพ้ เอออ่ะได้ครับแล้วแต่ โอเค อันนั้นไปลองคิดดูเนาะหรือไปลองเล่นกับเพื่อนดูเนาะเกมนี้ยี่สิบเอ็ด แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาถามมันดูว่าคุณจะหยิบยังไง ชนะแพ้ การกำหนดแพ้ชนะจริงๆถ้าคุณเล่นเป็น มันกำหนดตั้งแต่เริ่มเกมเลยครับ ว่าใครเล่นก่อนหรือเล่นหลังจะแพ้หรือชนะ เนาะงั้นก็ไว้คราวหน้าเนาะ โอเคเอาไปลองคิดดูของพวกนี้มีทฤษฎีคณิตศาสตร์เอาไปหลอกเด็กได้ อ่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ อ่ะอ่ะสวัสดีครับ